ผมให้ทุนคุณสูงสุด สิบห้า ล้านนะ มาดูว่าคุณจะได้ทุน สิบห้า ล้าน คุณต้องทำยังไงบ้างนะครับ สำหรับ FC ที่ติดตามนะ เดี๋ยว share screen ให้ดูนะครับ เอาละนะ การที่คุณจะได้ทุน สิบห้า ล้านนะครับ สูงสุดนะ คุณต้องทำไงบ้างนะครับ คุณมาที่ thaiangelinvestors.com นะครับ แล้วก็มาดูธุรกิจที่เราสนใจที่จะร่วมลงทุนนะครับ นะ ถ้าคุณอยากได้ทุน สิบห้า ล้านนะครับ คุณมาที่นี่นะฮะ โปรเจกต์เขตเศรษฐกิจพิเศษนะครับ ถือว่าโปรเจกต์เขตเศรษฐกิจพิเศษที่สปป.ลาวประตูสู่จีนเนี่ย เราให้ความสนใจนะครับ เพราะว่ามันอยู่ในแนวเส้นทางรถไฟความเร็วสูง จีนลาวมาเชื่อมกับอาเซียนนะฮะ โปรเจกต์นี้ถือว่าเราให้ความสนใจนะครับ คราวนี้คุณจะได้เงินลงทุน สิบห้า ล้านได้ยังไงนะ ผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับ หนึ่งนะครับ คุณต้องหางานมานะ คุณต้องหางานมานะครับ ผู้ร่วมทุนจีนเราอย่างฉางเจียงเนี่ยเขาทำเขื่อนสามผานะครับ นี่คือเขื่อนสามผาที่เราไปดูมาแล้วนะ ถ้าคนที่ติดตามผมเนี่ยจะรู้ว่าโอเคละเราไปดูเขื่อนสามผามาแล้วนะครับ คราวนี้โหมดที่เป็นธุรกิจส่วนอื่นๆนะครับ เนี่ย section อย่างอื่น อย่างอสังหา อ้าว เดี๋ยว โทษที กดผิด อ่ะ ต่อนะครับ โหมดธุรกิจอย่างอื่น อย่างกลุ่มที่เป็น City อย่างเงี้ย and Transportation อย่างเงี้ย การพัฒนาเมืองอย่างเงี้ย ออกแบบพัฒนาเมือง สร้างถนนน้ำไฟนะครับ Energy ก็เรื่องเกี่ยวกับพลังงานไฮโดรโซล่านะ นี่คือโหมดกลุ่มธุรกิจที่เราทำนะครับ ดังนั้นวิธีการไม่ไม่ไม่ยากนะครับ คุณหางานมานะครับ คุณหางานมา แล้วมาแบ่งค่าคอมกับผมนะครับ ค่าคอมผมแบ่งให้อย่างนี้ สมมุตินะครับ งานเนี่ยมันพันล้านขึ้นนะ เขตเศรษฐกิจพิเศษเนี่ยผมบอกได้เลยนะครับ มันขั้นต่ำมันพันล้านขึ้นอยู่แล้ว คุณบริษัทเนี่ย อย่างไทยเอ็นเจิลเราได้ค่าคอม สามเปอร์เซ็นต์ สามสิบล้านนะ ผมมาแบ่งให้คุณเลย สิบห้า ล้านนะ หารครึ่งเลย สิบห้า ล้านนะ แต่ ผมต้องดูศักยภาพ และความสามารถที่คุณจะ ปิดดีลงานได้หรือเปล่านะครับ ถึงงานจริงไหม ทำงานได้จริงหรือเปล่านะครับ นี่คือค่าคอมมิชชั่นนะ ขั้นต่ำของโครงการก็คือ หนึ่งพัน ล้านนะครับ ค่าคอมผมยินดีแบ่งให้นะ สิบห้า ล้านนะครับ หลังจากที่คุณได้ค่าคอมแล้วเนี่ย คุณสามารถที่จะเอาเงินค่าคอมนี้มาลงทุนต่อในโครงการก็ได้ หรือจะรับเป็นเงินสดก็ได้นะครับ แล้วแต่คุณนะ งานเกิด คุณสามารถที่จะมารับ sub ต่ออีกนะครับ มารับ sub เป็นซัพพลายเออร์รายย่อยที่มารับ sub จากงานต่อได้อีก นะ นี่คือวิธีการนะครับ ดังนั้น คุณก็แค่ไปหางานมานะครับ ไปหางานมา แล้วก็ถ้างานมันมันเป็นรูปเป็นร่างจริงๆนะครับ เราก็ทำได้ตั้งแต่งาน planning ออกแบบนะครับ planning ก็คือการออกแบบ survey design construction นะครับ project management นะฮะ test and detection นะครับ นะฮะ สรุปง่ายๆคือเราทำครบ ลูปของ การลงทุนในโครงการนะ อันนี้เป็นเว็บไซต์หลักของผู้ร่วมทุนนะครับ ช้างเจียงนะ เว็บไซต์หลัก ซึ่งเราไปเยี่ยมชมมาแล้ว เราไปดูมาแล้วนะครับ แล้วก็ต่อไปเราก็จะไปเยี่ยมชมโปรเจกต์อย่างอื่นนะครับ อย่างโปรเจกต์โซล่าบ้าง โปรเจกต์เมืองพัฒนาเมืองบ้างนะครับ ก็ก็ไปดูเรื่อยๆนะครับ ไปดูงานเรื่อยๆ เพื่อเอามาต่อยอดในการ พัฒนาโครงการในอาเซียนนะครับ นะนี่คือวิธีการดังนั้นก็ผมย้ำนะครับ คุณไปหางานมานะครับ ค่าคอม ผมให้สูงสุด ไม่เกิน สิบห้า ล้านนะ ตามศักยภาพตามแต่ ประสิทธิภาพที่คุณจะสามารถที่จะทำงานช่วยเราได้นะครับ โอเค สนใจก็ thaiangelinvestor dot com นะครับ สวัสดีครับ